โอเค เรียบร้อยครับตัวนี้ เปลี่ยนเคสเดิมนะครับ ตัวเก่า ซี พี ยู เสียนะครับ บอร์ดเสีย จอฟ้าตลอดแล้วการ์ดจอไหม้นะครับ ลูกค้าเลยเปลี่ยนใหม่ ใช้เป็น AMD Ryzen ห้า นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ นะครับ ตัวนี้ หก core สิบสอง thread นะครับ แล้วก็จับคู่กับเมนบอร์ด ASUS Prime นะ เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม อี นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็นตัว AMD นะครับ Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้แปดจิกนะครับ ดี ดี อาร์ หก แล้วก็แรมนะครับเป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Kingston Fury ตัวนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ การ์ดจอใหม่ของใหม่นะครับ แล้วก็ power supply นะครับ ใช้ตัว Cooler Master นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ วี ทู โอเคเรียบร้อยพร้อมส่งครับผม ของใหม่ประกัน สาม ปีทุกชิ้นนะครับ ขอบคุณครับ